สวัสดีครับต่อ EP 3 เลยครับผม วันนี้จะมา สอนไม่ได้มาสอนครับมา แนะนำแนวทางที่ใครยังจูนไม่เก่งนะครับ อันนี้ผมจะจูนแบบ เบิ้ลเกียร์ว่างไม่มีควันนะครับผมอันดับแรกเราก็เปิดแอปเนี่ยอย่าลืมมาปิดตัวนี้นะครับ บางทีเราก็ลืมปิด ถ้าลืมปิดตัวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ผมมี map pack แล้วนะครับ เข้ามา torque เบิ้ลตัดเลยครับ23x8 ถ้าเรามี map pack แล้วเขาก็จะขึ้นนี่เขาก็จะใส่ค่า คูณค่าให้เราเลย นี่ ง่ายๆเลยครับนี่ สองแถวหน้าไม่ต้องมีจูนมันนะครับ ปึ๊บ เบิ้ลไม่มีควันก็ ประมาณนี้ครับ ใส่ไป90พอครับนี่ประมาณนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเบิ้ลไม่มีควัน ถ้าใครอยาก เบิ้ลตัดดังๆก็ใส่ตัวเลขเยอะๆครับ150ได้ครับอันนี้ก็ สัก100 90ประมาณนี้ครับผมถ้าใครอยาก ตัด ลั่นๆครับแต่ถ้าเราใส่ตัวเลขตัวนี้เยอะเท่าไหร่ คลัตช์เราก็จะลื่นเท่านั้นครับคือเราเปิดรอบครับผม ถ้ารถเดิมๆไม่ ใช้งานก็จูนที่ไม่เกิน100ครับผมก็ลั่นแล้วครับผม ผมก็จูนประมาณ100แต่ข้อเสียของการ เข้าเกียร์เบิ้ลเกียร์ว่างเบิ้ลไม่มีควันเนี่ยคือ1มันจะ drop ครับ วิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เหมือนเราวิ่งปื๊ดแล้วก็จะ drop ลง แต่เบิ้ลมีควัน พอเราจอดเบิ้ลไม่มีควันครับ แต่ถ้ารถใครมีควันอยู่แล้วถ้าทำอย่างนี้มันก็มีควันเหมือนเดิมครับเราต้องไปแก้ให้ตรงจุดครับอย่างเช่นหัวฉีดมีปัญหาหรือเปล่า ครับต้องไปแก้พวกหัวฉีดครับผม แต่ถ้ารถเดิมๆแบบ เดิมๆออกมาจากศูนย์เนี่ย วิ่งไม่เกิน10,000-20,000 โลเนี่ย ยังไงก็ไม่มีควันครับแต่ถ้าหัวฉีดเราไม่มีปัญหานะเราก็ นี่เลย ปล่อยค่าเดิมไปครับแต่ถ้าเราใส่ศูนย์อย่างนี้ รถสตาร์ทไม่ติด ติดแล้วก็ดับครับ ติดแล้วก็ดับ อย่าหาทำครับผม มันมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกผมทำอย่างนี้แหละ ติดแล้วก็ดับ ติดแล้วก็ดับครับผม แล้วก็คืนค่าเดิมไป เตรียมแค่นี้นะครับผม ประมาณนี้ วิธีจูนแบบเบิ้ลแบบเกียร์ว่างไม่มีควันครับผม อันนี้เราเปิดเลขเยอะเท่าไหร่ คลัตช์เราก็จะลื่นมากเท่านั้น ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับผม ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณครับ คลิปนี้ง่ายๆครับผม แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องควันแล้วก็ใส่เต็มมาเลยครับ นี่ รถก็จะวิ่งดีเลยครับอย่างเงี้ย ดูหน้า 3D ชื่อ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยน่าเกี่ยวเท่าไหร่หรอกครับผม หน้า 3D เนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่หรอก ก็วิ่งดีนะครับผม แต่ถ้าเปิด ร้อยเต็มหน้านี้ก็แล้วแต่เราจะจูนครับ มันไม่มีผิดมีถูก แต่ที่ผมนิยมก็จะจูนประมาณนี้แหละ แต่ผมจะจูนเนี่ย ให้เหลือประมาณ เนี่ยเหลือแค่นี้ครับผม ไม่ต้อง 1 2 3 4 5 แถวนี่ครับ ประมาณแค่นี้ไม่ได้ทำเยอะ แล้วก็จะมา แล้วก็เราไม่ต้องมาทำเหมือนพวกวีโก้นะครับ ถ้าจะทำเบิ้ลตัดเราจะมาใส่ค่าตัวนี้เราไม่ต้องทำ เพราะมันมีตัวใหม่แล้ว ก็มาหน้าแรก หาตารางเดินเบาก่อนครับ ตึง ตารางเดินเบา ปึ๊บ ตึง ตึง อยู่ไหนวะ หัวฉีดอยู่ไหนวะ ตึง อยู่นี่เจอแล้ว ตารางเดินนี่ แท่งนี้ครับผม ทำเบิ้ลตัด แต่ในแม่แพ็คเขาไม่ได้ทำมา หาค่า 42400 ถ้าเราตรงไม่ตรงเราก็มาดูอีกทีครับว่าอยู่ตรงกลางไหม นี่ตรงกลางพอดีครับผม ปึ๊บ กด K เลยครับ ใส่ค่าหาร ตรงนี้ 0.125 นี่ รอบสูงสุดครับ ถ้าเราจะเบิ้ลตัด แล้วก็ใส่ไป 4,500 พอครับ รถเดิม แค่นี้ครับ ก็เบิ้ลตัดแล้ว เปิดรอบที่ 4,500 แต่ถ้าเป็น 1.9 ก็ 5,000 ได้ แต่คุณต้องแก้วาล์วนะครับ ถ้าไม่แก้วาล์วก็เรียบร้อยครับ แล้วกระเดื่องวาล์วพวกนี้มันตีแตกหมดครับ ต้องแก้วาล์วก่อนก็จะมาทำตัวนี้ได้ นี่ครับผม วิธีการจูน torque เบิ้ลตัด แล้วก็เบิ้ลตัดสับระเบิด ก็เปิด torque เบิ้ลเกียร์ว่างก็ทำอยู่หน้านี้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ ก็จะประมาณนี้ เจอกัน EP หน้าอีกครับ ก็จะทำเป็น EP ไปครับผม ก็เอาไปทำตามได้เลยครับ รับรองเห็นผลแน่นอนที่ผม เพราะรถผม ยูโร 2ครับผม ผมลองจนรถผม <laughs> จะพังครับผม ลองจน รู้หมดไส้หมดพุงหมดแล้วครับ ว่าตัวไหน แต่ว่าผมจูนเฉพาะตารางที่มันแรงๆนะครับ ตารางที่ไม่แรงแล้วก็จะไม่จูน ก็จะมีตารางที่แรงๆหลักๆก็มี นี่แหละครับ ตารางที่แรงสุดก็ ดันยกหัวฉีดคันเร่ง คันเร่งผมก็จูน แบบไม่ได้นั้นหรอกครับ ผมก็จูนไม่ได้ไปเขี่ยอะไรมากหรอก จูนเปิดท้ายๆให้มันวิ่งเฉยๆ ก็ยกหัวฉีด ยกหัวฉีดแล้วก็ดันรางครับ ต่อไปเดี๋ยวจะสอนดันราง ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยครับ สวัสดีครับ